สวัสดีพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าอีกรอบนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิเฮ็ดข้าวต้ม ข้าวต้มให้คนป่วย หม้อเฮาก็ต้มน้ำร้อนแล้วพี่น้อง ต้มรอ แล้วเฮาก็สิเอารากผักชีกระเทียม ที่เฮาตำ เฮาบดแล้ว เฮาไปใส่ช่องฟรีซไว้เนาะพี่น้อง ใส่หม้อ ใส่ไปเลย แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปก่อน บาดนี้เฮาก็ใส่หมูบด เพราะว่าใส่หมูบดตามไปพี่น้อง บางคนก็สิใส่หม้อเดือดเนาะ แต่ของแม่นุนี่ใส่พอมันน้ำมันอุ่น เพราะว่าหมูบดมันสิบ่ได้ไปจับโต ให้มันละลายไปนำกับน้ำ คันมันจับโตแล้วมันแข็งพี่น้อง เวลามันบดมันยาก พอน้ำอุ่นๆนี่ใส่ไปเลย แล้วก็คนๆให้มันแตกออกจากกันพี่น้อง หมูบด แน่ เรียบร้อย เฮ็ดง่ายๆ ทำง่ายๆ สไตล์แม่นุ สิทุบกระเทียมใส่อีกจักสองแง่ง สองกีบเพิ่นว่า ภาษาอีสานเพิ่นว่าสองกีบว่าซั่น สายแล้วแม่น ชั่วโมงกว่าๆสิเปื่อยทันซะบ่บุพี่น้องเอ้ย ทำรวดเร็ว ทำเร็วๆ นี่ก็สิมาแครอทพี่น้องมานี่ แครอทปอกเปลือกซะก่อน เหมือนเดิมพี่น้อง มีแครอท มีไอ้กวางตุ้ง มีฟักทอง ส่วนผสมเพิ่นเนาะ เครื่องปรุงกับเกลือ ใส่เกลือ ใส่ซอส ไม่ใช่ ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสจบ ใส่ฟักทอง เอาเปลือกออกก่อนพี่น้อง เข้าครัวตลอดสิว่าเนาะพี่น้องมาดูแลคนป่วยเข้าครัวดูแท้สิว่า เฮ็ดให้คนป่วยเฮ็ดให้เจ้าของกินพี่น้องเอ้ย ผ่าก่อนมันเอาเปลือกออกยากมันเป็นเหลี่ยมเนาะ นี่เหลี่ยมหม้องนี้ อยู่ หม้องอื่นเนาะอยู่แบบเคสอื่น เคสอื่นก็ บางทีก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวพี่น้องเขาถือ อาหารถุงเนาะ ของคนป่วยนะ เพราะมันแล้วแต่เคสคือว่าล่ะแต่ว่าเคสนี่เพิ่นกินทางปากได้อยู่ คันเคสกินทางสายยางก็ ซื้ออาหารสำเร็จเลย แล้วแต่เคสแล้วแต่คนป่วย มองสบายมองบ่สบายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคนดูแลคนป่วยก็ได้ บางทีก็ บางหม้องเนาะ บางหม้องก็ตีตัวนอนเลย กับข้าวบ่ต้องยุ่งมีแม่บ้านเฮ็ดกับข้าวส่วนกับข้าว ก็เฮ็ด ส่วนเราดูแลก็ดูแลคนไปจั่งซี้นะมันเป็นส่วนเป็นส่วน มันแล้วแต่เคสแล้วแต่ที่ บ่คือกันแล้วแต่นายจ้าง แล้วแต่ทัศนคติ นายจ้างบางคนก็ คนที่บ่เข้าครัวเขาก็สิบ่ให้ไปยุ่งในครัวจั่งซี้นะ เขาแบ่ง ก็คือของแม่นุแม่นุนี่ เหมือนแบบสมัครงานทั่วไป <laughs> ทำทุกอย่าง ผักนี่ใส่ได้ทุกใบเด้พี่น้องนี่เพราะว่าของขึ้นห้างเนาะบ่คือของในตลาดเนาะ โอ้ยได้กินกระเทียมหอมห่วยๆมาแล้วพี่น้องเอ้ย กับข้าว หม้อเริ่มเดือด ล้างบัดทีนี้ ฟ้าวซั่นเด้พี่น้อง เหลืองานซักผ้าอีกบ่ทันได้ ล้างผักกับให้น้ำผ่านพี่น้องเอ้ย บัดที่นี่มาหั่นพี่น้องบัดนี้ หั่นผักใส่หม้อ อันใดที่มันเปื่อยยาก อันใดที่มันเปื่อยยาก เห็นหม้อบ่พี่น้องให้อายทวนทวนทวนขึ้น อันใดที่มันเปื่อยยากเฮาก็ เดี๋ยวนะ น้ำถืกหน้าจอ อันไหนเปื่อยก่อน อันใดเปื่อยยาก มันเปื่อยก่อน อันใดเปื่อยยาก เฮาเอาใส่ก่อน แม่นุก็สิใส่ แครอทไปก่อน อันนี้มันเหลืออาทิตย์ที่แล้ว โอ้ เหลือวันก่อน แม่นุก็สิหั่นเป็นแว่นจั่งซี้เด้อพี่น้อง เวลาสิกินเอาช้อนแตะๆ อีกรอบหนึ่ง เฮ็ดหนาหลายมันก็สิเปื่อยยาก บ่เปื่อยพร้อมหมู่ หั่นบางๆ แหน่จักหน่อยก็ได้ นี่เด้อแม่นุสิผ่ากลางเด้อพี่น้อง ผ่าลงตรงกลางเลย แล้วก็ผ่าอีก ให้มันเป็นสี่ซีก นี่ประมาณนี้ เราก็สิได้หั่นเป็นสี่ ได้ออกมาเป็นสี่ชิ้น มันจั่งบ่ได้เสียเวลาโดนพี่น้อง คลิปเฮ็ดข้าวต้มนี่ออกมาหลายแล้วเด้พี่น้อง ผู้ใดก็สิคิดว่าเฮ็ดแต่อันเก่าอันเก่าแท้ แต่เฮ็ดอันเก่าก็เบิ่งให้มัน คันเบิ่งให้มันจบก็ฮู้เรื่องเด้พี่น้อง คันเบิ่งบ่จบก็บ่ฮู้เรื่องเนาะ บางอย่างข้าวต้มนี่ เฮาบ่เฮ็ดเป็นข้าวต้มก็ได้ เฮาเอาไปเฮ็ดแนวอื่นก็ได้พี่น้อง แต่ว่าส่วนผสมมัน ผักหมู่นี้ ผักแบบนี้เอาไปเฮ็ดหยังได้ เฮาก็สามารถไปแมทกับแนวอื่นได้ เฮ็ดเป็นอาหารแบบอื่นก็ได้ บ่จำเป็นต้องเป็นข้าวต้ม สามารถเอาไปเฮ็ดแกงอ่อมก็ได้ ผักประเภทนี้เด้อพี่น้อง อย่างแครอทนี่ บางคนก็เอาไปเฮ็ดตำบักหุ่งเนาะ บางคนก็เป็นไปสลัด บางคนก็เอาไปนึ่งจิ้มน้ำพริกได้ เพราะว่ามันรสชาติมันได้ออกหวานนิดๆ ใส่ไปเลย หั่นแล้วก็ใส่หม้อเลยพี่น้อง รอบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นได้ ให้เพิ่นเปื่อยไปนำ เฮาจั่งบ่ได้เสียเวลา บางคนก็หั่นเตรียมไว้ล่ะพี่น้อง หั่นทุกอย่างมาเตรียมใส่ เอาหม้อต้มตุ๋น แต่ว่าพูดถึงคันเฮาทำคลิป เฮาต้องใช้เวลา อันแบบว่าเฮาต้องเอาเวลาเนาะ คันเฮาบ่เอาเวลา เฮาก็เฮ็ดเตรียมไว้ก่อนก็ได้ เตรียมตัวนั้นหั่นตัวนี้ แล้วก็เอาไปลงหม้อ บาดนี้มันก็ต้องใช้เวลาต้มตุ๋นอยู่ดีนะ ชิมเบิ่งพร้อมพี่น้อง แครอท พอแล้วหลายพอประมาณแล้ว มันสีเหลืองหลาย ต่อไปก็ ก้านกวางตุ้งพี่น้องต้องลงตามหลังของไอ้แครอท พอเพิ่นเปื่อยยาก บ่ค่อยได้เฮ็ดโดนดอกแม่นุเฮ็ดอีหยังเฮ็ดไว เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเฮ็ดปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บแป๊บเดียว กวางตุ้งก็ ซอยน้อยๆ ตามด้วยใบกวางตุ้งจ้า บ่ยากเด้อพี่น้องเฮ็ดข้าวต้มก็ได้ เราเคยเฮ็ดแล้วเนาะ เราเคยเฮ็ดแล้วเราสิเอาอันใดใส่ก่อนเราจับอันใดใส่ เครื่องปรุงอันใดอันใดจั่งซี้ล่ะ บ่ยากบ่ยาก แต่ว่าสำหรับคนบ่เคยเฮ็ดเนาะ ก็สิงงง แต่ว่าสำหรับแม่นุนั่น เคยเฮ็ด หลายอย่างเนาะ คนเคยเฮ็ดก็แบบว่า เฮ็ดกับข้าวให้ลูกแหน่เฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านแหน่ก็มา ซื้อมาซื้อกินแหน่ก็มาสังเกตเอา สังเกตก็มาแมตช์ใส่กัน กับข้าวผู้ใดก็เฮ็ดได้ดอกพี่น้อง ผู้ใดก็เฮ็ดได้กับข้าวแต่ว่ามันได้ สิว่าจั่งใดล่ะ สิเฮ็ดถูกใจคนกินบ่แค่นั้นแหละ <laughs> เว้าง่ายๆจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้อง คนกินบ่คือกัน แต่ละพื้นเพแต่ละครอบครัวกินบ่คือกัน บางคนก็ ใส่ผัก คนอีสานก็คนอีสานแบบว่า หลายครอบครัวเด้พี่น้อง คนอีสานคือกัน แต่กินบ่คือกันเด้ บางคนก็ว่ามักผักแบบนี้ บางคนก็ว่ามักผักแบบนี้ แต่ว่าสไตล์การอ่อมการหยังนั่นคือกันอยู่ แต่ว่าพวกเฮ็ดแกงอ่อมจั่งซี้ คือกันบ่เฮ็ดคือกัน แต่ว่าผักอะ บางคนก็บ่ใส่คือกัน <coughs> บางคนบ่มักผักแบบนี้ บางคนมักผักแบบนี้ มันสามารถเอาไปแมทกันได้พี่น้อง แกงอ่อม บางคนก็ใส่ตำลึง บางคนก็ใส่กวางตุ้ง สมัยก่อนนี่บ่มีแบบว่าไอ้กวางตุ้งนี่บ่ได้ค่อยซื้อดอก เพราะว่า เว้าแล้วก็ย้อนไปอีกเนาะพี่น้องตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ ตามรั้วตามแคงรั้ว หลังบ้าน ผักหลายหลายสมัยก่อนนี่ บ่ได้ปลูกมันขึ้นตามรั้วเองสมัยก่อนนี่พี่น้องตอนแม่นุเป็นเด็กน้อย ถึงเวลาสิกินข้าว ไปหาเก็บ อยู่แข้งรั้วเพิ่นว่า หาเก็บผักแข้งรั้วมาลวกแหน่เพิ่นว่า ผักตำนิล ภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นเนาะภาษาไทยก็เอิ้นผักตำลึง ผักตำนิลผักดอกจิก เก็บแล้วมาลวก จิ้มโอ๊ย ตำปลาแดกบองก็ได้พี่น้องเอ้ย สมัยเป็นเด็กน้อยคือกินหยังก็คือแซ่บแซ่บ กับข้าวบ่ค่อยได้ซื้อดอกเมื่อก่อนนี่หา คันว่ากบบ่เขียดก็ไปทุ่งนา ปลาก็อยู่บ่อนาก็มี ซุมื้อนี้ ต้องได้ซื้อ เพราะว่ามันหาส่วนนั้นบ่มีแล้ว มาเบิ่งพี่น้องมานี่ นี่ เฮาก็สิต้มตุ๋นไว้ ต้มตุ๋นไว้นี่ สักประมาณ มันก็กะบ่ได้เนาะประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือว่าครึ่งชั่วโมงให้มันเปื่อยซะก่อน ให้มันเปื่อยแล้วก็สิมาเอาข้าวที่เฮาหุงไว้นี่ลงไป ให้ผักทุกอย่างเปื่อยก่อนพี่น้อง มื้อนี้ใส่ตับบ่มื้อนี้บ่ มื้อนี้เว้นตับ สิใส่ตะไคร้พี่น้อง เปลี่ยนเพราะว่า อาจารย์เราเบื่อนะ ก็เลยสิบ่ใส่ตับมื้อนี้ลองเบิ่ง ลองเปลี่ยนรสชาติให้เรา นี่ล่ะต้มตุ๋นไว้ว่าที่นี่พี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่ง EP 2เด้อพี่น้องตอนสิจบใส่หยังอีกแน่ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า